สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้ผมได้กลับมาบ้านครับ แล้วพ่อกับแม่ผมก็จะทำพิธีกรรมส่งผีปิดท้ายปีใหม่กินวอให้ผมครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ทำครับ พิธีกรรมนี้ทางชนเผ่ามูเซอเขาจะเรียกว่าคอนิกะนะครับ ซึ่งพิธีกรรมส่งท้ายปีใหม่ของชนเผ่ามูเซอนี้จะมีกันอยู่สองรอบนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยจะเป็นการส่งผีเปิดปีใหม่นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นส่งท้ายปิดปีใหม่ ซึ่งผมเพิ่งได้มาทำตอนนี้ตอนกลับมาบ้านนั่นเองนะครับ ผมได้เชิญอาจารย์หรือปู่จางของที่บ้านผมนะฮะ มาทำพิธีให้กับผม สิ่งนี้ทางภาษามูเซอจะเรียกว่าแปหอยตานะครับ ซึ่งในนั้นจะมีเทียนกับข้าวสารใส่ไว้อยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ ลองฟังบทสวดของอาจารย์ดูครับ ฟังออกกันไหมครับเพื่อนๆ ทุกคน ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกันนะครับ ระหว่างที่เรารออาจารย์ทำพิธีนะครับ เราก็ต้องออกมานั่งรอข้างนอกหน้าบ้านแบบนี้ครับ พ่อกับแม่ผมก็ถามตลอดเลยว่าถ่ายอะไรเนี่ยครับ ถ่ายทำไม ผมก็ตอบไปว่าถ่ายทำคอนเทนต์ครับพ่อ แล้วสิ่งที่พ่อตอบมาก็คือ นั่นแหละครับ ได้ยินชัดไหมครับทุกคน <laughs> เราก็จะปล่อยให้อาจารย์ทำพิธีกรรมของอาจารย์ไปนะครับ ห้องที่อาจารย์เดินเข้าไปคือห้องครัวนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าห้องครัวนะครับ ก็ไปทำพิธีในห้องนอนก่อน แล้วก็ค่อยไปที่ห้องครัว จากนั้นก็มายืนทำพิธีตรงหน้าบ้านครับ เราจะรออาจารย์สวดพิธีจนกว่าจะเสร็จถึงจะลอดใต้ห่วงได้นะครับ ถึงเวลาที่เราจะลอดใต้ห่วงศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แล้วนะครับ อาจารย์ก็จะสวดพิธีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ จนกว่าจะครบคนที่ลอดไปนะครับ ให้หลานชายและพ่อกับแม่ลอดไปก่อน ต่อด้วยผมคนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราทำพิธีกรรมอะไรเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างแล้ว เราก็จะเอาเจ้าสิ่งนี้เครื่องเซ่นไหว้ แล้วก็แปหอยตาทั้งหมดนะครับ ไปทิ้งไว้ที่หลังหมู่บ้านนะครับ ให้พ่อเป็นคนจัดการทั้งหมดแทนเลย ส่วนผมก็จะทำหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์ให้พ่อนะครับ ซ้อนท้าย แล้วก็ขับมือเดียวแบบนี้ แบบหล่อๆ เท่ๆ นะฮะ เดี๋ยวจะพาดูกันนะครับ นี่ครับ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ให้พ่อซ้อนท้ายขี่กลับบ้านเลยนะครับ บรรยากาศชิลดีครับ ลมเย็นสบาย พิธีกรรมนี้ทำไปเพื่อขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายแหล่นะครับ ให้หมดไป และทำให้เสริมบุญบารมี อวยพรให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานครับ เพื่อนๆ ท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ